อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมสตีฟล็อกแปดรายการ Berserker Game นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยนะครับจะเป็นเกมคล้ายๆพวก เอ่อเรียกอะไรดีอ่ะคล้ายๆพวก Harvest Moon เลยพวกเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่านะครับการผจญภัยของนายไบอันนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเวอร์ชัน demo นะครับยังไม่เป็นตัวเต็ม มีคนแนะนำให้ผมเล่นมานะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องไทยๆแล้วกันผมจะดำเนินเรื่องนะฮะอย่างเรียบง่ายแล้วกันนะครับเขาบอกว่าเกมนี้ดูแล้วไม่น่าจะเล่นยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเกมเอ่อเกมแนวเนี้ยคล้ายๆ Harvest Moon อะไรเงี้ยผมผมเล่นมาเยอะแล้วครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้าไปเล่นเลยนะฮะคุณแม่นะฮะแหมใช้ศัพท์น่ารักคุณแม่นะครับได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้ายแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆอ๋อเจ้าหญิงถูกจับตัวไปแน่นอนเลยแล้วก็อ่า ตัวเรานี่น่าจะชื่อไบอันนะครับต้องออกไปช่วยเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้นะฮะไบอันก็บอกว่าอ่าแน่นอนครับคุณแม่ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเหรอโอ้โห นะฮะ ว่าแต่ปกติลูกเป็นคนโชคไม่ค่อยดีสมชื่อไบอันอยู่จะไม่เป็นไรแน่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณแม่ถามเพราะว่าชื่อไบอันเนี่ยเป็นไบอันเดอะซวยนะครับผมโตแล้วนะฮะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกคนนี้จะสร้างประวัติ ลูกคนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตให้โลกได้จารึกเลยนะครับแม่แม่ทำหน้ายิ้มด้วย อ่าแม่ก็บอกว่าได้ฟังแล้วก็โล่งอกนะฮะขอให้ภารกิจการช่วยเจ้าหญิงเป็นไปได้ด้วยดีนะลูก นะฮะอ๋อ อ๋อหลังจากออกจากหมู่บ้านนี้ไปหาลุงข้างหมู่บ้านเราด้วยนะลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีน่ายกย่องนะครับเพื่อจะให้คำปรึกษาที่ดีกับลูกได้ โอเคเลยครับได้เลยครับ นะฮะลาก่อนครับแม่ผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับอ่าไบอันก็ได้กล่าวลาคุณแม่นะครับผมคุณแม่ก็ได้ให้พรบอกว่าขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับผมอ่าให้ใช้ใช้ปุ่มลูกศรโอเคส่วนปุ่ม Z โอเคได้ไม่มีปัญหาครับ checkpoint โอเคไปเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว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 ก่อน นี่กูตายแล้ว กูตายแล้วเหรอ ฮะ เนี่ยกูยังไม่ทันเดินออกจากบ้านนี่คือ กูตายแล้วใช่ไหม โอ้ยแค่ โอ้ไอตรงนี้นี่เดินผ่านไม่ได้เลยครับ เดินผ่านปุ๊บตายทันทีเลยครับผมอ่าแล้วเดินตรงไป โอ้ย ไอ้สัส นี่กูเดินออกมานี่คือโอ้ตายแน่เลยนะครับเกมนี้อ่ะเดี๋ยวคุยกับนะน้องสาวหน่อย ถ้าพี่รู้สึกหนาว ลองไปคุย ไปนั่ง <laughs> ลองไปนั่งรอบกองไฟกับพี่คนนั้นสิ เออ กูไปมาแล้ว เออไอ้โอ้ยอย่าพลาดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือน้องสาวมันบอกให้เราไป คุยกับลุงคนนั้นนะครับเดี๋ยว คือเกมพวกนี้ common sense ก็คือเราต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี อยู่แล้วนะครับ คือคุยกับน้องสาวคนเนี้ยแล้วเขาบอกให้ไปคุยกับลุงแล้วก็เดินระวังนะฮะอย่าให้โดนกองไฟนะครับกองไฟนี่มันร้อนฝุดๆถ้าแตะนิดเดียวก็ละลายได้เลย ไหนข้าไม่เชื่อมึงอย่ามึงไอ้มึงอย่าไปไอ้สัตว์ กูบอกว่ามึงกู ไอ้เหี้ยไม่ทันได้ห้ามเลย ตายห่าซะก่อน ได้เอาใหม่ คราวนี้จะไม่เดินผ่านกองไฟจะไม่คุยกับใครทั้งนั้น เออเดินออกไปเลยไม่ต้องคุยกับใครทั้งนั้นครับเดินแป๊บ แล้วกูจะผ่านยังไงวะเนี่ย เดินเฉยๆก็ตายคุยกับหุ่นไล่กาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทางนี้ไปได้วะ มันก็ ไปได้แค่นี้นะครับคุณผู้ชม เอ่อ มันต้องมีทางไหนทางใดทางหนึ่งที่มันไปได้ครับที่มันไม่ใช่แถวนี้นะฮะ อืม คืออาจารย์ อาจารย์โอ้ โอ้ คือคือกูยังไม่ทันได้ออกจากหมู่บ้านเลยอะกูตายไปแล้วหกตัวคิดดูเถอะโอ้โหคือนี่นี่หมู่บ้านกูเดินมาตั้งแต่เด็กเลยนะโตมาตั้งแต่เด็กเลย เออแค่นี้กูยังผ่านไม่ได้เลยอะคิดดูเถอะ เฮ้ยมันไปทางนี้ได้นี่หว่าอ๋อโอเคโอเคอ่าเดินเข้าประตูไป ครับเจอ เจอใครลองคุยหน่อยไม่ให้เข้าอ้าว ไม่เข้าก็ได้เออไม่เข้าก็ได้ดีมากไอ้หน้าจืด ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ ไงดีวะผมไม่ต่อยเลยไม่ต่อยผู้หญิงนี่ เออผม ไม่ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงครับ จะให้ต่อยผู้หญิงก็แหม ประตูล็อกโอเคประตูล็อก ประตูล็อก คือ เข้าไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้แหละครับเข้าบ้านหลังนี้อ่าสวัสดีครับลุง โอ้จะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงหรือข้าประทับใจมากอ่า ไปดีมาดีล่ะไอ้หนูเอ้ยโอเคขอบคุณครับไอ้หนุ่มเอ้ยอ้าว โอ้ยไอ้สัตว์ นี่จะเดิน จะเดินไปดูเตาผิงหน่อยนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม คือเดินไปดูเตาผิงแค่นี้คือตายเลยนะครับ แหม ยาวแน่นอนนะเกมนี้ part นี้ มันต้องมีอะไรอยู่แถวนี้แน่เลยห้องหนังสือ นอนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ โอเค โอ้แค่เข้าบ้านหลังนี้มาก็ตายห่าแล้วอะคิดดูเหอะ นี่คืออะไรวะข้าวโพดเน่าอ๋อโอเค จะไปแล้วนะ ไปละ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียกกูทำไมวะ ไอ้พวกไม่มีสัมมาคารวะจะออกไปไหนไม่ยอมมาหาข้าที่บ้านกล่าวลาผู้อยากผู้ใหญ่ก่อน ตายแล้วเถอะ โอ้ โอ้ย นี่กูจะออกจากหมู่บ้านนี่กูต้อง กูต้องไหว้มึงก่อนใช่ไหมต้องบอกลาก่อนใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมฮะเกมนี้ โอ้สัตว์รัสเซียจริงๆครับ อุตส่าห์จะเดินออกไปดีๆก็ อ่ะบอกลาแม่งก่อนก็ได้อ่ะ อ่ะลาก่อนครับคุณลุงเออลาก่อนลาก่อนเออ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 คราวนี้กูก็ไปได้ละ เอ้า What the fuck แล้วกิ่งไม้มันหล่นทับผมได้ไงวะอย่าบอกว่ามันย้ายที่อ่ะ แน่นอนเลย แน่นอน เดี๋ยวเข้าไปลาไอ้ลุงคนนี้เสร็จปุ๊บนะฮะออกมา อ่ะลาลาลาให้เรียบร้อยอ่ะ ออกมาปุ๊บ มามันจะอยู่ขวามือนะไม่ได้แดก เออคราวนี้ฉลาดละฉลาดละคราวนี้ไปได้ละสบายละ อ่ะ โอ้แผนที่โลก อันนี้ที่ไหนวะเดี๋ยวต้องลองไปดูครับ เราลองไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้อ่ะ อ๋อนี่เป็นเป็นคุณลุงของเรานะครับอ๋อตอนที่แม่บอกตอนแรกนะครับว่าให้เราแวะหมู่บ้านข้างๆด้วยนะครับมาหาคุณลุงของเรานะครับ อ่าหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน ลุงสนับสนุนโดยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันกับเบื้องต้นแล้วกันนะอ่าโอเคได้ดาบโง่ๆมาอันหนึ่งครับ แล้วก็ได้เกาะกระหลัวกระหลัวมาอันหนึ่งครับแล้วก็ <laughs> มึงใช้ศัพท์ได้แบบ เอาล่ะหนทางอีกยาวไกลไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ เออ อย่าลืมไปเอาของในหีบด้านหลังของลุงด้วยล่ะมันอาจจะช่วยเจ้าหญิงเจ้าเอามันอาจจะช่วยเจ้าได้ในอนาคตคือตอนนี้ผมกำลังมึนๆพิบไอแบบตาลายอะไรเงี้ยผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ถ้าอยากจะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าเพิ่มเติมทักมาได้ตลอดนะอ่าครับ กดปุ่ม X หรือ เอส ซี ไปอย่างหน้าจอ อ๋อแล้วก็ โอเคเดี๋ยว ใส่ใส่ของก่อนนะครับ อาวุธอ่าดาบโง่ๆมันใส่ยังไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่ยังไงวะ อ่า สวมใส่ อ่า โอเค ใส่โล่นะครับ แล้วก็ใส่เกาะกระลัวกระลัวอันหนึ่งแล้วใส่ดาบโง่เข้าไปโล่กากากแล้วก็เกาะกระลัวกระลัวนะครับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยครับ นะฮะเทปซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็โอเคอัปเกรดตัวละครเรียบร้อยอ่ะโอ้โห แล้วเริ่มเริ่มตรงนี้เลย คือละ โอ้ แล้วกูก็ต้องมาบอกลาอีลุงนี่ก่อนด้วย เอาจะหนีไปไหนละ คุยหน่อย เออ โชคดี โชคดี โอ้ คุยมาเป็นสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย ไปดีมาดีเว้ย โอเค แวะหมู่บ้านข้างๆด้วยครับ เราลองลองลองสำรวจอะไรดูหน่อย โอ่งนี้อาจจะมีอะไรดี ข้างในมีอะไรลองล้วงดีกว่า กูว่าตายมึงเชื่อปะ ตายอ่ะล้วงเข้าไป งูฉก กูว่าละ เออ อืม ตายซะมึงอะถ้าจะโง่ขนาดนี้ โอ้แล้วเริ่มตรงนี้เลย โอ้โห แล้วกว่าจะเล่นมาถึงตรงนี้นะ มันคือผลไม้ โอเค มันคือผลไม้ ลองเดิน เดินหา เดินสำรวจอะไรแถวนี้อาจจะมีอะไรดีๆให้เรา ไอตัวนี้อะไรวะ แกะหรือว่าแพะวะ ลองไปคุยกับมันดูหน่อยก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ อ่า โอเค คุย อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรครับ แล้ว อ๋อ อันนี้เราก็รับของแบบเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เราใส่ใหม่นะครับผม โอเค ไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อยครับ อ่า แล้ว เดี๋ยวมันจะบอกให้เราเล่ร่อนไปกลางทะเล เช้าฮาเย็นเฮกลางทะเล อะไรของมึงวะ มันต้องไป มันไปไม่ได้อ่ะ ตรงเนี้ย อ๋อ ได้รับยาด้วย จากนั้นไปที่สิ่งของเพื่อใช้งานสิ่งต่างๆที่มีได้ โอเค อ่า สิ่งของนะครับ อ๋อ ยา โอเค เอากินเข้าไป เอ้า นั่นมันยาพิษ อ่ะคุณผู้ชมผมเดินมาตรงนี้ละ ผมได้ยาได้อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอะ ฮะ เดินไป มีดบาดตาย โอ้ ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วย อ่ะยังไงก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวโอ้ไม่ไหวแล้วหัวร้อนครับเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักนี่คีย์บอร์ดที่ซื้อมาใหม่นี่พังแน่ๆคุณผู้ชมครับ ยังไงก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมมาต่อนะครับผมเดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตอะไรอย่างไรเดี๋ยวผมจะรีบเล่นต่อโดยพลันเลยนะตอนนี้ผมเล่นไม่ไหวแล้วหัวร้อนนะครับคุณผู้ชมครับงั้นผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Hold up. Wait. For my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off.